สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 12 เมษายน 2567 ครับ ก็พาทีมงาน ไปหาตกปลาแถวเขื่อนกระเสียวครับ จังหวัด Suphan Buri ก็ออกจาก บางใหญ่นนทบุรีเฮา ตั้งแต่เช้าครับผม ก็เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ บางคนก็กลับบ้าน กลับซองครับ ส่วนทีมงานผมก็ อยากพากันหา ตกปลาครับ พอมาถึงใกล้ ฮอดอ่างกระเสียวครับ ชาวบ้านก็พากัน เล่นน้ำปะแป้งกันครับ ตามประเพณีครับผม ช่วงทางเข้า ระยะสั้นๆครับ พึ่งพอน้ำครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศครับ เขื่อนกระเสียวครับผม ก็เป็นช่วงที่อากาศค่อนข้างจะ ร้อนครับ ถ้ามาช่วงหน้าหนาวน่าจะ บรรยากาศดีครับผม แต่ที่มานี่ก็บรรยากาศดีอยู่ครับ แต่ว่าลมก็บ่ค่อย มีปานใดครับ พอมาถึงสอบถาม เจ้าหน้าที่ ที่พักเนาะครับ เพิ่นก็บอกว่าเหลืออยู่แพเดียว ก็คือแพการ์ตูน นะครับ ก็คือแพตรงนี้แหละครับผม ทีมงานก็ได้พากัน ขนของขนหยังเข้าไปบนแพครับ แพที่ผมมาพักก็บ่แพงปานใดครับ 600-700 บาทครับ แต่ว่าบรรยากาศ หลักพันครับ หลักหมื่นครับ บรรยากาศสวยงามครับ ช่วงตอนเย็นก็สิมีนก บินมาหลายครับผม อันนี้ก็ตกปลากันครับ แต่ละแพเพิ่นก็ ตั้งหน้าตั้งตามาตกปลามากินมาเที่ยวครับ พอดีเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์เนาะครับ ส่วนทีมงานผมก็เตรียมเบ็ดมา หาหลายพอสมควร แต่ว่าปลาก็ ขึ้นหลายครับ แต่ว่าหันบ่ค่อยกินเหยื่อครับ ก็อาจจะเป็นนำเหยื่อหรือนำคนตก หลายนำประมาณนั้นครับ อันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ชมครับ ก็เป็นอีกหม่องท่องเที่ยวครับผม ที่อยากให้ทุกคน มาเยือนครับ ด้านหน้าเพิ่นก็จะมี ร้านคงร้านค้าครับ ให้บริการน้ำคงน้ำแข็ง น้ำโค้ก อุปกรณ์ตกปลา มีให้ครับผม ส่วนเรื่องห้องน้ำก็ต้องหา ที่พักครับ เพิ่นบ่มีให้ครับตรงนี้ ก็ต้องเตรียมครับผม อันนี้เป็นอาหารการกินครับ ที่ได้พากันมาเฮ็ดกินอยู่นี่ครับเหมือนมากินข้าวปลาครับพี่น้อง ทีมงานก็ ทอดปลาครับ ตำบักหุ่ง กินข้าวยามมื้อแลงครับผมครับอันนี้เป็นบรรยากาศช่วง ตอน หัวค่ำครับผม ก็ถ่ายภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งครับท่านผู้ใดอยากมาเที่ยว มาเยี่ยมเยือน เขื่อนกระเสียวจังหวัด Suphan Buri ก็มาท่องเที่ยวเฮาได้ครับ ภาพก็อาจจะบ่ค่อย สมบูรณ์แบบเหมือนสายตาปานใดครับอันนี้บรรยากาศยามเช้าครับผม กับภาพมาให้เบิ่งครับ สวยครับ จบ เพียงแค่นี้เด้อครับพี่น้องครับ